ว่าเมื่อวานตอนเย็น ผมได้เชิญทาง ท่านจเรตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของสำนักงานแห่งชาตินะครับ ต่อไปนี้จะเรียกย่อๆว่าศูนย์ PCT นะครับศูนย์ PCT กองบัญชาการสท แล้วก็ผู้ที่ปฏิบัติงานอยู่ที่ ศูนย์ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของ DE หรือ AOC มาร่วมกันพิจารณาหารือรวมทั้งได้เชิญ ผู้แทนของปปง มาพูดคุยกันในประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น แนวทางการแก้ไขและก็การปฏิบัติของตำรวจที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่ผ่านมาในตลอดเวลามาตั้งแต่มีนาคม 2515 ซึ่งเราได้กำหนดขั้นตอนและพัฒนากระบวนการ ในการรับแจ้งการแก้ปัญหา จนกระทั่งออกเป็นกฎหมายพระราชกำหนดมาตรการป้องกันปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีขึ้นมา อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เพื่อที่จะต้องหยุดยั้งระงับ เส้นทางการเงินของมิจฉาชีพที่กระทำผิดในเรื่องการหลอกลวง call center ให้เร็วที่สุดนะครับแต่ขณะนี้เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าก็ได้ส่งผลกระทบต่อ สุจริตชนที่ประกอบธุรกิจ บ้างนะครับผมจึงคิดว่าในฐานะที่เราเป็นตำรวจเนี่ย ก็ได้เชิญ ผู้เกี่ยวข้องมาหารือกันเมื่อวาน เป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เองก็จะได้กำหนด วิธีการขั้นตอนให้กับข้าราชการตำรวจที่ทำหน้าที่ ในการรับแจ้งความทั่วประเทศโดยให้ผู้บัญชาการผู้บังคับการเข้าร่วมประชุม เพื่อรับฟังแนวทางที่ผมจะได้ดำเนินการ ในการแก้ปัญหานั้นท่านปลัด กระทรวงดิจิทัลได้ นำเรียนแล้วนะครับสมาคมธนาคารก็ได้นำเรียนแล้วเป็นที่ทราบกันดี แต่ สำนักงานชาติก็ต้องพิจารณาว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นขณะนี้เกิดจากอะไรครับหลักๆก็คือ 1 การแจ้งไปที่ 1441 แล้วเกิดกรณีที่คู่สายไม่เพียงพอ นะครับ 2 การถูกระงับธุรกิจเกิดความเดือดร้อน ใน2ประเด็นหลักนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจคงจะต้องช่วยคลี่คลาย ในเบื้องต้นด้วยนะครับจากที่ศูนย์ AOC ของกระทรวง DE นั้นได้ดำเนินการแล้วนะครับในขณะนี้ แล้วก็ตัวเลขสถิติต่างๆนั้น ผมก็เชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนก็คงทราบแล้วนะครับ ในกระบวนการพิจารณาบริหารงานแก้ปัญหาก็ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ครับว่า ก็ต้องแก้ด้วยการบริหารงานครับ เชื่อว่าทุกท่านคงจำได้ในคดี The Icon นะครับก็ใช้หลักเดียวกัน ผมได้นำเรียนแล้วว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนคือการแจ้งเหตุแจ้งความ เราก็จะใช้หลักบริหารในการบริหารคดี บริหารการรับแจ้งความเดียวกันนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าทางภูธรจังหวัดแล้วก็กองบัญชาการ นครบาลและภาค 1 ถึง 9 และบช.สอท.ไม่เกินขีดความสามารถ ที่จะนำหลักบริหารที่ผมได้วางไว้ไปใช้ปฏิบัติในการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนและช่วยเหลือกระทรวงดิจิทัลในเรื่องการรับแจ้งเหตุเกี่ยวกับเรื่องบัญชี ที่ถูกระงับธุรกรรมทางการเงินนะครับผมย้ำนะครับว่าเป็นการระงับธุรกรรมทางการเงินมิใช่อายัดนะครับ หากมีคำถามก็เดี๋ยวจะได้ตอบเป็นประเด็นประเด็นไปนะครับ ตอนนี้ ส่วน ที่พี่น้องประชาชนถูกระงับธุรกรรมทางการเงิน ก็ขณะนี้ท่านปลัดกระทรวงดีก็แถลงแล้วว่า จะดำเนินการปลดล็อกให้เร็วที่สุดซึ่งท่านก็ยืนยันแล้วว่า ถ้าเป็น ผู้ที่ แจ้งเหตุเข้าไป แล้วให้ข้อมูลถึง4ประการ ซึ่งประกอบไปด้วย ชื่อนามสกุล หมายเลขบัตรประชาชนเลขบัญชีและธนาคารเจ้าของบัญชี ถ้ามีการยืนยัน4ประการนี้นะครับซึ่งผู้รับแจ้งของตำรวจทั่วประเทศก็ต้องช่วยเรื่องนี้และก็รับ4ประเด็นนี้ ส่งเข้ามายัง แนวทางการบริหารที่เราจะกำหนดให้บช.ภูธรจังหวัด ศูนย์ PCT และบช.สอท.ได้รวบรวมข้อมูลส่งให้ AOC เพื่อดำเนินการตามกระบวนการขั้นตอนให้กับผู้ที่ถูกระงับธุรกรรมทางการเงินได้ถูกปลดล็อก ธุรกรรมทางการเงินในก้อนเงินนั้น ภายในครึ่งวันตามที่ท่านปลัดกระทรวงดีบอกแต่ตำรวจได้เล็งเห็นแล้วว่า คู่สาย1441นั้น ถ้ากรณีที่มีการแจ้งความจนล้น ก็สามารถที่จะบริหารงานและแจ้งความกับตำรวจทั่วประเทศได้ซึ่งผมก็จะเน้นย้ำในวันนี้นะครับว่าท่านจะต้องรับแจ้งโดยใช้หลักเดียวกันกับ คดี The Icon นะครับ ตำรวจนั้นก็จะกำหนดช่องทางเมื่อรับแจ้ง จะต้องทำอย่างไรก็ต้องเรียนด้วยความเคารพว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งภูธรจังหวัดแล้วก็กองบัญชาการ ก็จะมีศูนย์ PCT ของภูธรจังหวัดแล้วก็กองบัญชาการที่เราวางไว้ถึง3ปีแล้ว ในการปฏิบัติการมาโดยตลอด ก็ย่อมเป็นที่เข้าใจกันโดยง่ายอยู่แล้วว่าจะต้องปฏิบัติเช่นไร แต่การช่วยเหลือความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน นะครับต้องมาก่อนรับแจ้งใน4ประเด็นที่เราต้องการไม่ต้องทำอะไรส่งมานะครับส่งมา แล้วก็ทางธนาคารสมาคมธนาคารก็ยืนยันว่าตัวเลขนั้นเริ่มลดลงแต่อย่างไรก็ตามผู้ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการบริหารที่ผมจะได้วางไว้ก็จะประกอบไปด้วยตำรวจภูธรพื้นที่ภูธรจังหวัดกองบัญชาการอันนี้เรียกว่าตำรวจพื้นที่ กองบัญชาการสท.จะต้องทำอะไร ศูนย์ PCT ของตร.ซึ่งบริหารงานโดยท่านพลตำรวจเอกธัชชัยจะต้องทำอะไรและสปก.ตร.จะต้องทำอะไร ซึ่งเราจะได้วางแนวบริหารให้ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือ เส้นทางที่จะนำข้อมูล4ประการที่ผมบอกกลับมาสู่ที่ตร.เพื่อช่วยศูนย์ AOC ในการคัดแยกและตรวจพิสูจน์ทราบ ในเส้นทางการเงินของผู้ที่ถูกระงับธุรกรรมทางการเงินโดยเร็วที่สุด เป็นการผ่อนคลายในการแจ้งความให้กับ ศูนย์ AOC ด้วยนะครับอันนี้คือวันนี้ที่จะประชุมก็จะเป็นในประการของการวางแนวบริหารให้กับทุกกองบัญชาการ ทุกภูธรจังหวัดซึ่งจะต้องลงไปกำกับดูแล สถานีตำรวจ เพื่อให้เป็นไปตามที่ท่านปลัดกระทรวงดีได้วางแนวไว้นะครับเรารับแจ้งแล้วรีบส่งมาการส่งมามีวิธีส่งทางเทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปทำอะไรให้ยุ่งยากส่งมาศูนย์ PCT จะมีหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลแล้วส่งไปที่ศูนย์ AOC ซึ่งเมื่อวานเราก็ได้เรียกพนักงานของศูนย์ AOC มาแล้ว แล้วเราก็จะร่วมมือกันเพื่อปลดล็อกให้เร็วที่สุดตามที่ท่านปลัดดีบอก
เรื่องวันนี้
เนี่ยเดี๋ยวประชุมนะครับจะประชุมวันนี้
แล้ววันนี้ชาวบ้านก็จะเห็นผลเลยภายในครึ่งวันเนี่ยจะได้รับการ เพิกถอนบัญชีได้
เป็นไปตามแนวที่ท่านปลัดดีวางไว้แจ้งมาส่งต่อก็เข้ากระบวนการนั้นครึ่งวันแต่แจ้งมาส่งต่อก็ใช้เวลาสักหน่อยนะครับแต่คงไม่ถึงวันหรอกครับผมว่าแป๊บหนึ่งก็ได้แล้วแล้วก็การรวบรวมของศูนย์ PCT ก็ต้องใช้เวลาสักหน่อยแต่ครึ่งวันนั้นเป็นไปที่ศูนย์ AOC แต่ของเราเนี่ยมันเป็นกระบวนการส่งต่อข้อมูลนะครับไม่ใช่ว่าเรามาปลดล็อกกันตรงนี้แต่เพื่อเป็นไปตามแนวทางที่เราตกลงกันไว้กับกระทรวงดีและศูนย์ AOC ก็ต้องไปอยู่ที่ตรงนั้นแหละครับว่าที่จะพยายามที่จะปลดล็อกให้เร็วที่สุด ถ้าได้องค์ประกอบ4อย่างที่บอก ย้ำครับว่าผมกำลังจะช่วย1441 1441ด้วยการรับแจ้งเพิ่มเติมเปิดช่องทาง191 1559แจ้งมา ก็จะทำให้ประชาชนเนี่ย ได้กระจายการแจ้งเหตุได้มากขึ้นนะครับแต่ขั้นตอนกระบวนการก็จะเป็นที่ท่านปลัดดีได้ให้ข้อมูลไว้นะครับผมแยกระหว่างมิจฉาชีพเส้นทางคือเส้นทางการเงินในบัญชีม้าให้แล้วนะครับแต่ที่กำลังถามเนี่ยคือพี่น้องประชาชน แล้ว ตัดคำว่าอายัดออกขณะนี้ใช้คำว่าระงับธุรการ ทางการเงินหรือฟรีซ บัญชีการเงินไว้ชั่วคราวในก้อนเงินก้อนนั้นนะครับไม่ใช่ทั้งบัญชี แต่ถ้าตรวจสอบเข้ากระบวนการ มีระบบอยู่แล้วปรากฏว่ามีหมายยึดอายัดอยู่นะครับก็ต้องเข้าตามกฎหมายนะครับในการสอบสวนถ้าพ้น7วันตามที่กฎหมายกำหนดธนาคารก็ต้องปลดล็อกถูกไหมครับอันนี้เป็นเรื่องกฎหมายแต่เรามีข้อมูลชัดเจนในเรื่องบัญชีม้าดำม้าเทา มิจฉาชีพมีความชัดเจนอยู่แล้วแต่ขณะนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนที่เราบอกคือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย กำลังถูกบัญชีเนี่ยถ่ายโอนเงินมาซื้อของถูกไหมครับก็จะมีการระงับเงินซึ่งมันเกี่ยวกับ ผู้ที่กระทำผิด ในก้อนเงินก้อนนั้น แล้วพิสูจน์ทราบใน4ประเด็นที่บอกโดยศูนย์ AOC เท่านั้นเองครับท่านปลัด DE ได้บอกแล้วใช่ไหมครับว่าขณะนี้ เราจะต้องระงับให้เร็วที่สุดเพื่อไม่ให้เงินไหลออกแต่เราจะปลดล็อกผู้บริสุทธิ์ให้เร็วที่สุดถูกไหมครับ อายัดระงับให้มากที่สุดแต่ปลดล็อกบัญชีผู้บริสุทธิ์ให้เร็วที่สุดถูกไหมครับที่ท่านบอก คราวนี้ในกระบวนการพิจารณาเนี่ยทั้งหลักเกณฑ์ ท่านบอกแล้วว่าจะพิจารณาตั้งแต่ต้นน้ำ นะครับซึ่งขณะนี้ท่านก็ยืนยันแล้วว่า เมื่อเข้าสู่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องศูนย์ AOC ก็จะเร่งประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปปง.ธนาคารตำรวจ และก็สามารถที่จะปลดล็อกธุรกรรมทางการเงินนั้นในก้อนนั้น โดยเร็วที่สุดผมอยากใช้คำว่าโดยเร็วที่สุดเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ต้องตื่นตระหนกกังวลอะไรนะครับแต่ สิ่งที่โดนเนี่ย ที่ผ่านมาก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทำให้ ตำรวจ ธนาคารและศูนย์ AOC ต้องช่วยกันแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนผมเองในฐานะผู้บริหารตลอก็กำลังจะให้ตำรวจทั่วประเทศรับแจ้งและเอา4ข้อมูลนั้นส่งมา และจะส่งให้ AOC ได้พิจารณาจะได้ไม่สับสนวุ่นวายนะครับการตรวจสอบ 1,000 กว่ารายเนี่ย 1,000 รายโดยกลมๆเนี่ยไม่สามารถยืนยันตัวตน โทรแจ้งแต่พอตรวจสอบแล้วไม่ยืนยันตัวตนไม่ได้นะครับนั่นหมายความว่าผมกำลังจะสื่อให้เห็นว่า มิจฉาชีพกำลังใช้ โอกาสนี้ ทำตนเป็นผู้บริสุทธิ์และแจ้ง 1441 เช่นกันก็ต้องมีการคัดแยกถูกไหมครับแต่การคัดแยกอีก300โดยประมาณ ก็สามารถที่จะปลดล็อกไปได้30เคส อีกที่เหลือเนี่ยพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกรรมทางการเงินที่เกี่ยวกับมิจฉาชีพฟอกตัว ผมอยากเรียนว่านี่แหละที่เรากำลังเจอกันอยู่เนี่ย มิจฉาชีพ อาจจะใช้โอกาสเนี่ยทั้งฟอกตัวและทำตัวเป็นผู้บริสุทธิ์เพื่อแจ้งเหตุว่าเงินฉันได้มาจากการที่ฉันประกอบธุรกิจโดยบริสุทธิ์นะครับซึ่งต้องตรวจสอบและแยกออกว่าถ้ามีหมายอายัดและตรวจสอบพบว่าเป็นบัญชีม้าจริงนะครับก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายคือพระราชกำหนดที่กำหนดว่าต้องอายัดทั้งเส้นเงินทั้งบัญชี